นี่คือเกมที่มีชื่อว่า Ring Academy หรือว่าโอเค เกมนี้มี Flashing Light เยอะ มีเลือด แล้วก็มี gore ด้วย โอเค มีคาปิบาร่าใช่ไหม เกมนี้มีชื่อว่า Ring Academy หรือว่า สถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนแหวนเรียกโรงเรียนแหวนแล้วกันง่ายดีนะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร ผมเห็นใน YouTube เห็นใน YouTube Short ไม่รู้มันเรียก YouTube Short มันเรียก Reel วะ Reel น่าจะเป็นของ Face หรือ IG ป่ะ เออ นั่นแหละนั่นแหละ ผมก็เลยอยากลองเล่นดู เพราะผมเห็นตัวละครหนึ่งชื่อ Mrs. Chalk แต่ผมไม่รู้อะไรเพิ่มเติม เรามาเล่นกันเลยดีกว่า มันถึงเวลาแล้ว วันนี้มาถึงแล้ว เราต้องไปโรงเรียนใหม่ได้แล้ว โอ้โห ผมโคตรเกลียดเวลามองแล้วเทคมันเบลอร์มากเลย ผมเกลียดอะไรแบบนี้จริงคุณผู้ชม ตรงนี้คือโรงเรียนแหวนใช่ไหม โรงเรียนห่วงเหรอโรงเรียนแหวน โรงเรียนห่วง โรงเรียนกลม โรงเรียนทรงกลม วัตถุทรงกลมที่สามารถใส่อะไรเข้าไปได้ เอ้ย อ๋อ นี่ก็เป็นเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ย เอาละยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของฉันนะ โรงเรียนแหวนน่ะ ฉันชื่อ เซอร์คเลียสใช่ไหมวะ แกจะต้องทำอันนี้นะในวันนี้ก็คืออย่างแรกเลย ฉันจะพาแกไปรู้จักกฎของเรียนเรา มันไม่นานหรอกนะก็มาเถอะ และอย่างต่อไป โอ้โห แกเนี่ยต้อง ไปคุยกับครูที่ชื่อมิสซิสช็อกเหรอ โอเค แล้วก็ต้องไปรู้จักกับมิสเตอร์ดีๆ เขาเป็น คนนักเต้น เขาเป็นนักเต้น อ๋อ โอเค โอเค เราต้องเต้นนะครับ อ๋อ คนแรกคือ introduction อันแรกคือ introduction อันที่สองก็คือ Mrs. Chalk อันที่สามก็คือนักเต้น อันที่สี่คือข้อสอบเหรอ exam โอเค โอเค เราต้องสอบใช่ไหม เอาละเรามาเข้าโรงเรียนกันเลยดีกว่า แล้ว มันไปไหนแล้ววะ โอ้โห กดตัว E ครับ introduction อันนี้คือพาเดินโรงเรียนหรือแนะนำตัว อ๋อ กด E นะครับ โอเค เลือกทิศ Let go of E to shoot your toe sting กด E เพื่อเลือกทิศใช่ไหม อ๋อโอเค โอเค กด R เพื่อเอาแหวนคืน ห่วงคืน อ๋อ E ค้าง ตายแล้วถ้าผมทำพลาดบ่อยนี่ผม โอเค นี่คือหนึ่งผมนึกว่ามันจะนับ เอาใหม่ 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 ผมรีบไปหน่อย เฮ้ย ไม่ตลกนะ เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ สาม สามคือ ไปได้เหรอ เสร็จแล้วใช่ไหม ผมต้องห่วงคืนไหม ไม่ต้องเนาะ ไปได้เลยเนาะ อ๋อ อันนี้คือลิง ลิงก็คือห่วง โอเค ผมก็ไปเรียกแหวน โรงเรียนแหวนตั้งนาน อันนี้แค่เราซ้อมใช่ไหม แล้วถ้าผม โอเค ถ้าผมสามารถโยนพลาด ผมกด R เพื่อเอาคืนได้ไหม เปลี่ยนเป้าเฉย นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ ประมาณนี้ เอ้ย เลย โทษครับ โทษครับ ประมาณนี้ อ๋อ เลยอ่ะ หงุดหงิดนะ ผม ถ้าในชีวิตจริงอ่ะ มันกะแรงได้ไง คือแบบ ผมเป็นคนที่ปาหรือว่าโยนอะไรแม่นมากในชีวิตจริงนะ แต่ว่าในเกมนี่คือแบบ มันกะเราไม่ได้ว่าแบบเราจะโยนแรงเท่าไหร่ โยนแรงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อันนี้คือผมกด E เฉยๆเลยนะ ไม่ได้กดค้างนะเนี่ย เอ้ย เฉียวอีก อ่ะ กด E เฉยๆเนี่ย เออ ได้สักที อ้าว ครูช็อกมาแล้วนะครับ 111 11 คูณ 12 12 10 เป็น 120 ใช่ไหมวะ เดี๋ยว แสดงว่าผิด มันไม่ลงให้อ่ะ แล้วทำไมเก้าอี้ทางขวามันขยับอ่ะ เฮ้ย เห็นปะ เห็นปะ ไอ้ ช็อกสามารถว่ายน้ำถอยหลังได้ไหม shark ฉลามสามารถว่ายน้ำถอยหลังได้ ได้ดิ ก็มันก็ว่ายอยู่อะในนั้นอะ <laughs> ที่มันลอยอยู่เมื่อกี้ ได้ไหมวะ เอ้ย ไม่ได้ดิ มันไม่ได้ออกแบบมาให้ว่ายน้ำถอยหลังได้ ใช่ไหมวะ ผมจำไม่ได้ อันนี้ผมไม่เคยรู้เลยนะ ไม่เป็นไร โอ้ย <laughs> ไม่ jump scare มันตลกจังวะ อ้าว จานหายเลยทีนี้ ที่บอกแล้วผมต้องเล่นใหม่อะ แสดงว่าฉลามว่ายน้ำถอยหลังได้ โอ้โห ฝึกโยนนะครับ 1 อัน อ๋อ จานมา จานมา มาครับจาน สามารถว่ายน้ำถอยหลังได้ โอเค อย่างน้อยก็มี checkpoint ให้ โอเค โอเค ผมไม่เคยรู้เนี่ย อย่างน้อยก็ได้รู้อะไรใหม่ๆ ก็ดี เอ้ย ได้แล้ว หนังสือจะอ่านเราได้ไหม ตอนที่เราไม่ได้มองมันอยู่ อันนี้คือถ้าเป็น fact ในชีวิตจริงเหรอ ในซ้ายบนมันก็ดูเหมือนจะอ่านเราอยู่นะ อย่าบ้าไปหน่อยเลยจาน มันอ่านเราไม่ได้หรอก อะไรดิ คือต้องตอบตามที่มันบอกใช่ไหมเราตอบตามชีวิตจริงไม่ได้ใช่ไหมโอเคเราโยน logic ทิ้งให้หมดเลย เราโยนสมองทิ้งให้หมดเลยนะครับ คือข้อแรกอ่ะผมตอบตาม logic จริงคือมันคูณจริงอะไรจริงผมก็เลยนึกว่าอ๋อโอเคข้อที่สองมันควรจะถามเรื่องจริง อะไรเงี้ย สรุปไม่ใช่ผมคิดไปเอง <laughs> ก็คือต้องถามตามที่มันใบ้มานะครับ ผมเริ่มชินกับ control ละ หนังสือจะอ่านเราไหมตอนที่เราไม่ได้มองได้อ่านครับอ่าน อ่านครับอ้าย ฉันฆ่าหมาเธอหรือเปล่าวันนี้ อุ้ย ผมไม่มีหมาตอน <laughs> แม่งถืออะไรอ่ะผมเดาว่าไม่1911ก็บาริต้าที่อยู่ข้างหลังสักยี่ห้อใช่คุณเพิ่งฆ่าหมาผมไป อยู่ตรงช่องแอร์เลย ฉัน ยินดีฉันสนุกกับการฆ่าหมาเธอไหม แน่นอนกับทุกๆวินาทีเลยอ๋อมันทุกวิเลยเอาดิ คุณยิงหมาผมอย่างมันอะ อ๋อมัน Desert Eagle เลยเหรอโอ้โหยิงหมาตัวระบุเลย Who would win a fight you Mrs. Chalk ผมหรือ Mrs. Chalk Mrs. Chalk ชนะแน่ผมไม่ชนะหรอก อืม ผมแทบจะเลียแล้วเนี่ยผมตอบเอาใจเกินถ้าผมตอบว่าผมนี่คือ ผมตายแน่เลย อ๋อโอเคโอเคโอเค ตามนั้นเรียนเต้นนะครับ เอ้ยมันไกลไปลูกพี่ <laughs> ประมาณนี้ เอ้ยผมก็ไกลไปโทษครับ อันนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ ถ้าผมทำพลาดน่าจะ สวยน่าดู ไกลไป อันนี้เราเรียนอะไรแบบนี้จริงวะอ๋อลงได้อยู่ลงได้อยู่นับว่าลงอยู่ เฮ้ยคุณหมา ชิบหายแล้วคงโดนหมา jump scare แน่เลย ยิ่งน่ากลัวอยู่ อ่าได้อยู่ได้อยู่ ผมยิ่งกลัวอะไรที่เป็นหมาแบบนี้อยู่นะครับ เอ้ยผมทำได้ไงวะ ติดต่อกันอ้าวผ่านแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ เอ้า ผมควรจะโดนหมา jump scare ถึงเวลาต้องสอบแล้วบทเรียนต่อมานะครับสอบ exam room ห้องสอบ เฮ้ย อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว พวกเด็กตุ๊กตาเด็กอันนี้ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะ ตลก โอ้โห ไกลไปคุณผู้ชม หนึ่งอัน อ๋อ เก็บกดคิวเพื่อหันหลังได้นะ กดรัวๆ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 รี เดี๋ยวดิ อ๋อหายละ ไกลไป เนี่ยมันหันแกวอะ ผมต้องมองใช่ไหม หรือไม่ควรจะมองวะ Not so good ending oh no you only fail the test but you suffer from good some death ดีทายได้โอเค ผมไม่เข้าใจว่าเราหันหลังก็คือ อันนี้ทำไมมันเอียงอย่างเงี้ย มันจะกลับหัวอย่างเงี้ยเหรอ อย่าไปหันมากเลยผมว่า มันไม่น่าจะจำเป็นอะไรหรอกเอ้ยหมี เล่นยากอยู่นะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะเออได้อยู่นี่ได้อยู่ เอ้ย ทางออกกว่าจะออกได้แต่ละองค์จะหลุดจะรั่วอ้าว8 โมงเช้าเพิ่งตื่น สรุปคือฝันเหรอ ว่าไม่ฝันอะผมว่าจริงอะ โอ้มิสเตอร์รูปินอ๋อรูแปงนะครับนักดนตรี โอ้ ถ้าแก เครียดกับชีวิตให้กินชีส สวัสดีน้องหมา Good ending ฝันทั้งหมดนี้งั้นเหรอ คุณหนีออกมาได้และหมาของคุณยังมีชีวิตอยู่ อ้าว ล้อเล่นน่ะ แม่งหลอกผมอยู่ดีอ่ะ เออจริงๆหมาของคุณก็สบายดีอยู่นะทั้งหมดมันเป็นแค่ ทั้งหมดมันเป็นแค่ซอสมะเขือเทศกดคิวเพราะเจอหมาน่ารัก อันนี้ไม่หมานะ กดคิวเพื่อเจอหมาน่ารักอันนี้หมาตรงไหนอันนี้มันหน้าผมจะชัดเลย โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่ได้มันอยู่ ก็สนุกดี ผมชอบระบบนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ถือว่าทำได้ balance อยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ เล่นยากเกินไปหรือว่าอะไรเกินไป อย่างน้อยก็มีให้เราคิด ไม่ได้แบบมีการจับเวลาเยอะเหมือนด่านที่3ด่านสุดท้ายคือการจับเวลาเนาะ ก็คือแบบ ต้องรีบออกรีบออกรีบออกอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็สนุก อยากให้มีพวกทำภาคต่อหรือไม่ก็แบบ เล่นให้มันเยอะกว่านี้ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องกว่านี้ผมอยากรู้ว่าแบบ Mrs. Chalk คืออะไร แต่ผมเห็น Mrs. Chalk เนี่ยมันดังมากเลยนะ เวลาเขาไปทำ short มันดังจริง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคุณชอบแบบ <laughs> โอ้ยลิ้นพันละ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการเตือนก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ